อย่าทำอะไรเพื่อให้ได้อะไรเพราะมันไม่มี
ข้าวเจ้าน้องกำลังทำอะไรอยู่น่ะ
พี่ข้าวเหนียวมาพอดีเลย ข้าวเจ้ากำลังสงสัยอยู่ว่า เราเกิดมาทำไมกัน
อือหือ น้องข้าวเจ้า อะไรทำให้น้องคิดและสงสัยเรื่องนี้ขึ้นมาได้ล่ะ
พี่ข้าวเหนียว ข้าวเจ้าก็ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ๆใจข้างในมันหดหู่ และได้ยินเสียงข้างในถามขึ้นมาแบบนี้อะพี่ข้าวเหนียว
เราเกิดมาเพื่ออะไรน่ะเหรอข้าวเจ้า นี่พี่จะบอกให้นะ เราอะเกิดมาเพื่อหาหนทางพ้นทุกข์ยังไงเล่า เพราะทุกข์มาหลายภพชาติแล้ว เราอยากออกจากวัฏวนนี้ แต่ว่าเราน่ะไม่รู้หนทางที่จะออกจากมันได้ยังไงล่ะ
แล้วพี่ข้าวเหนียวเจอหนทางนั้นหรือยัง
พี่เจอแล้วนี่แหละวันนี้พี่ตั้งใจจะมาบอกข้าวเจ้าอยู่เนี่ยพอดีเลยพอดีข้าวเจ้าก็ตั้งคำถามขึ้นมาซะก่อนแหมจังหวะพอดิบพอดีเลยนะ
อ้าว ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นพี่ข้าวเหนียวรีบบอกกับข้าวเจ้ามาเถอะ หนทางนั้นคืออะไร
ไม่เห็นจะยากเลย ก็แค่เข้าไปฟังในเพจพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ เราก็แจ้งในธรรมและพ้นออกจากทุกข์ได้โดยไม่ต้องพยายามเลย เมื่อก่อนพี่นะเฝ้าไปหาธรรมอยู่ภายนอกหาวิธีการเพื่อจะพ้นทุกข์พ้นเกิดจากสิ่งภายนอกจนพี่เหนื่อยจนท้อแต่พอพี่มาเจอเพื่อนพี่เขาชี้ทางให้พี่จนพี่เข้ามาฟังธรรมในเพจพ้นทุกข์ได้เพราะรู้ พี่นะรู้สึกได้ทันทีว่านี่แหละที่พี่หามาทั้งชีวิตพี่เจอแล้วในที่สุดพี่ก็เกิดแจ้งในธรรมได้และทุกข์ทั้งหลายก็ไร้ค่าสำหรับพี่ทันทีเลยตอนนี้นะสุดแสนจะสบาย
อืม งั้นพี่ข้าวเหนียวต้องแนะนำข้าวเจ้าต่อแหละนะ เพื่อที่ข้าวเจ้าจะได้แจ้งในธรรม และพ้นทุกข์พ้นเกิดได้อย่างพี่ข้าวเหนียว
ได้เลยข้าวเจ้าพี่มาวันนี้พี่ก็ตั้งใจจะนำพาข้าวเจ้าให้พ้นเกิดอยู่พอดีงั้นอย่ารอช้าข้าวเจ้าเอ๋ยพิมพ์คำว่าพ้นทุกข์ได้เพราะรู้และเข้าไปฟังธรรมะของพระอาจารย์ธีระพระไร้นามฟังไปติดต่อกันให้ได้สัก2 อาทิตย์นะและเดี๋ยวถ้าข้าวเจ้าเกิดสภาวะแบบไหนข้าวเจ้าก็ต้องรีบแจ้งพี่ข้าวเหนียวโดยเร็วเลยนะเพราะพี่จะได้นำข้าวเจ้าไปที่ไลน์ @panya9 เพื่อเข้าไปพบกับพระอาจารย์โดยตรงทีนี้แหละข้าวเจ้าจะแจ้งธรรมเลย
โอ้โห ข้าวเจ้าตื่นเต้นจังเลยพี่ข้าวเหนียว งั้นข้าวเจ้าจะรีบพิมพ์รีบฟังนะ เพราะเวลาไม่รอเราแน่เลย ในเมื่อยังมีเวลาอยู่ ข้าวเจ้าจะรีบศึกษาแก่นธรรม เพื่อแจ้งในธรรมและพ้นทุกข์ให้เร็วที่สุดเลยจ้ะพี่ข้าวเหนียว
สาธุล่วงหน้าเลยนะจ๊ะน้องข้าวเจ้าอย่างนี้สิเกิดมาแล้วต้องให้คุ้มค่าแบบนี้ สนใจติดต่อสอบถามเพื่อพ้นจากทุกข์ add เป็นเพื่อนชื่อแอดปัญญา9พิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะ
พระไร้นามที่รักพระไร้งาม ที่รักพระไร้งาม